ใจ
รถโดนใจ
รถโดนใจจ้ะ
พี่โอเดินได้
ฮะ
เขินเลยถามแรก
อะไร
เขินนะเขิน
เปิดอะไรอ่ะ
อยากเดินแทนค่ะ
การแสดงไงแสดง ทำไม
ไม่
ไม่เขินหรอ
เอ๊ะ
แต่เราคือ ดูเขินแทน
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราคิดอะไร
ไม่ใช่มันเกินเจอ
อ่ะโอเค
ไปนะ
นี่พี่โอค่ะกับรถโดนใจปีที่สองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆครับก็ได้มากับรถโดนใจนะครับก็เป็นโฆษณาชิ้นที่สองด้วยนะครับกับทางรถโดนใจก็ เป็นโฆษณาที่น่ารักครับแล้วก็เรียกว่าจริงใจเหมือนกับรถโดนใจครับ
จริงๆตอบโจทย์ยังไงบ้างกับคนที่อยากขายแล้วก็อยากซื้อรถยนต์
ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณ ใช้แอปรถโดนใจนะครับก็คือเรียกว่าจะซื้อก็ดีครับจะขายก็ดีครับเรียกว่า sell smooth good price ครับคือขายก็ได้ราคาเวลาซื้อก็ได้รถที่ได้คุณภาพเพราะว่าเขามีการตรวจมาตรฐานนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเราจะรู้เลยว่ารถที่เราซื้อเนี่ยได้มาตรฐานไม่มีการจมน้ำไม่มีการชนหนักนะครับก็เรียกว่ามาที่เดียวจบเลยเขาเขา inspect คือตรวจรถให้ด้วยแล้วก็เรียกว่ามาตรฐานของของรถเนี่ยเขาก็จะมีดาวให้ครับสามดาวถึงห้าดาว
ส่วนตัวพี่โอเองก็คือทั้งขายทั้งซื้อเองเหมือนกันด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างคะเจอ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะหนักไปซื้อฮะ
เป็นยังไงบ้างครับกับกลับไปซื้อ
ก็ก็เรียกว่าเราเวลาเราซื้อรถมือสองนะครับเราก็ต้องการรถที่คุณภาพจริงๆบางคนไม่ได้ห่วงนะครับเรื่องว่าราคาถูกหรือเปล่าราคาแพงก็ได้ครับหรือว่าราคาสูงก็ได้แต่รถต้องได้คุณภาพต้องไม่มีปัญหาอะไรครับซึ่งที่รถโดนใจคือทั้งราคาโอเคครับแล้วก็มาตรฐานเนี่ยแน่นอน
จริงๆการซื้อรถเองเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจริงๆก็แบบกลัวกับปัญหาที่มันจะตามมาที่มันจะเกิดขึ้นรวมถึงการโก่งโก่งค่าโก่งโก่งราคาอะไรอย่างเงี้ย
โกงราคาใช่ครับเหมือนบางทีเราจะไปขายเนี่ยเขาก็กดเวลาเราจะไปซื้อเขาก็จะแบบว่าเออเวลาเราไปซื้อเขาราคาก็จะสูงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคุณใช้เอ่อแอปรถโดนใจนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีทั้งตรวจสอบคุณภาพแล้วเรามั่นใจได้ครับการที่เราไปซื้อเนี่ยรถทุกคันเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วครับมีดาวให้ในรถทุกๆคันนะครับก็เรียกว่าเออซื้อก็มั่นใจครับขายเราก็มั่นใจ
มีการฝากแล้วกันพี่โอฝากกันใครที่สนใจต่างๆแอป
ก็ฝาก ก็ฝากนะครับสำหรับรถโดนใจนะครับก็เป็นอีกทางเรื่องนึงนะที่โออยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับเพราะโอเองก็เป็นคนที่รักรถนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ตามหารถมือสองก็อยากให้ได้รถที่มันได้คุณภาพนะครับแล้วก็เรียกว่าเออ เรียกว่าเออรถได้คุณภาพแล้วก็เวลาจะจะซื้อหรือว่าจะขายก็ไปเลยครับที่รถโดนใจรับรองว่า sell smooth good price แน่นอน
โลกขออนุญาตถามถึงวงการละครกับการโลกช่วงนี้อะไร
โอ้เครียดมาเลย
เออเครียดเลยเครียดเลยเครียดเลย มันมันให้จะหนักเหมือนกันพี่โอเองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ผมว่ามันก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับอย่างช่วงนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นอะไรที่เออเราคาดเดาไม่ได้ครับมันก็เป็นเรื่องเรื่องของ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงแหละครับการเปลี่ยนแปลง ต่างๆเอ่อพฤติกรรมของคนดูหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละครับอาจจะเป็นช่วง เปลี่ยนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง
เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือต่างๆมีผลไหมพี่โอ
มีผลมากๆเลยครับเพราะว่าเอ่อสมัยก่อนเรา ยุคโอเนี่ยเราต้องอยู่บ้านฮะดูทีวีฮะ
เออ รอดูทีวี
สามทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งเนี่ยเรารอดูละคร
อ่า ค่ะ
หรือว่าแบบรอดูรายการสี่ทุ่มหรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปผมว่าเออมันก็ มันก็มีทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านดีด้านไม่ดีด้านดีก็อาจจะสะดวกขึ้นด้านไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนดูแบบเดิมไม่มีละก็อาจจะแบบอยากดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าก็เอ่อทุกอย่างก็อาจจะต้องพัฒนาตามไปด้วยครับ
กระทบกับพี่โอเองไหมครับ กระทบกับพี่โอเองไหมกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็จริงๆผมก็ไม่ได้กระทบมากเพราะว่าผมเองก็ยังมีงานการแสดงอย่างเรื่องของภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยครับซึ่งละครเองก็เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกครับ
ไม่ได้ว่าถูกลดจำนวนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาละครมีการเอามารีรันกันซะเยอะเลย
จริงๆก็ส่วนใหญ่ครับไม่ใช่แค่โอว่าว่ากระทบทั้งวงการแหละ
นักแสดงเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างพี่โอ
สำหรับโอโอก็เออเราเราก็จะมีอย่างอื่นด้วยครับที่เราทำไม่ได้ไม่ได้แค่ ในส่วนของละครอะไรเงี้ยละครเราเราก็รอทำอยู่แต่ว่าเราก็มีภาพยนตร์หรือมีรายการต่างๆที่เราเราในแพลตฟอร์มอื่น
สิ่งเหล่านี้เราเราตั้งใจทำมาไว้เพื่อมันรองรับความไม่แน่นอนไหมหรือว่ามันทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จริงๆผมทำเอาไว้ผมกับทางผู้จัดการผมทำไว้เพราะว่าเราอยากจะใกล้ชิดกับแฟนคลับมากกว่าอย่างผมมีรายการโอละลาเงี้ยก็เป็นทาง YouTube ก็ทำให้บางทีถ้าผมไม่มีละครหรือว่ายังไม่มีงานแสดงออกมาหรือกำลังถ่ายอยู่เงี้ยเขาก็คิดถึงเราก็ดูโอละลาไปก่อนก็ได้แล้วก็เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปในสิ่งที่เรารักอยากอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆ
สิ่งเหล่านี้มันมันมัน มันสามารถอยู่ได้ใช่ไหมพี่โอกับกับกับ
อยู่ได้ไหม
ทำไมทำไมไม่มีละครอ่ะขึ้นมาจริงๆ
ก็อยู่ไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อเรียกว่าไม่ให้โอแบบว่าแฟนๆให้หายคิดถึงด้วยครับแล้วเราเองก็ชอบในการที่เราไปในที่ต่างๆอย่างนี้แต่ว่าถามว่ามันจะมา fulfill เรื่องของการทำงานในด้านละครคงไม่ใช่เพราะว่าละครมันค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างแข็งแรงกว่า
กับกับกับบทบาทของพี่โอมันมันต้องทำอย่างอื่นมากขึ้นไหมเพราะบางคนเองอาจจะติดว่าฉันเป็นพระเอกก็จะพระเอกตลอดไปแต่พอพอยุคนี้แล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
เอาผมไม่ติดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเล่นได้หมดมันไม่จำเป็นว่าเออโอต้องเป็นเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวนะสังเกตบางทีเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้เป็นตัวเอกแต่ว่าผมเป็นแบบอย่างขุนพันธ์ผมเล่นเป็นเสือมเหสวนเงี้ยเป็นโจรเป็นอะไรผมก็ลองครับพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้น
พี่โอจะต้องไป ด้านหนึ่งใช่ไหมลุยสายธุรกิจเลย
อ๋อขอแสดงก่อนสิ
<laughs>
อ๋อตอนตอนนี้แสดงอย่างเดียว
ขอแสดงก่อนงานที่เรารัก
เออ
อยาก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 ลงธุรกิจไหมพี่โอ้
เออ
ก็มีนะครับผมก็มีสิ่งที่ผมชอบก็อย่างพวกเกี่ยวกับจริงๆก็เกี่ยวกับรถด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเกี่ยวกับรถเก่าที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบเอ่อทำที่ที่ให้คนมาได้รับความรู้หรือว่าได้อะไรเงี้ย
รถนี่แหละเออฮะ ถ้าในมองว่าไอ้ที่ว่าตอนนี้มันคือวิกฤตไหมอะสำหรับละครไทย
ตอนนี้เหรอ
มันไม่เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อน
เอามันไม่เหมือนเดิมแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าวิกฤตหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ได้พูดคุยกับเพื่อนนักแสดงด้วยกันเองบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็มีบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทุกคนก็หามีทำอย่างอื่นกันไปเที่ยวหรือว่าแบบดูแลตัวเองหาโปรเจกต์อื่นๆทำเลย
แต่ไม่ถึงขั้นเครียดกันใช่ไหมครับแสดงกันเอง
ไม่เครียดนะครับไม่ไม่ถึงกับเครียดอะไรเงี้ย
เพราะว่าด้วยความที่มันหาทางออกให้กับตัวเองได้อย่างเงี้ย
ใช่แต่ทีมงานอะเครียดแน่นอนทีมงานเขาเขาเขาทำงานใช่เบื้องหลังเครียดแน่นอน
เออ เออ เรื่องเรื่องจีบ
ครับ
โดนโดนคอมเมนต์อีกแล้ว
ที่ไหนอะไม่รู้
ในใน TikTok อะไรอย่างนี้
ใน อีก ต่อต่อ อย่างล่าสุดโดนเลย
คนบอกว่า ว่า ไอ้ไออ่านเต้นไม่มีงานทำหรอ
เอาเหรอครับ
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วคนก็บอกว่าอ๋อเป็นแฟนมาริโอแล้วเห็นแบบดีด้าไปวันๆดีด้ามากเลยนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็แล้วแต่ครับพี่ก็แล้วแต่คอมเมนต์
จีมาปรึกษากับเรื่องแบบนี้ไหมคะพี่โอ
ไม่นะครับเขาเขาไม่ได้ไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสก็ได้
แสดงว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่า
เพราะว่าเขามีการอัดคลิปด้วย
อันนี้ชี้แจงด้วย
เอาเหรอครับ อ๋อผมผมไม่ได้ครับน้องไม่ได้ชี้แจงให้ผมฟัง
เออคือเขาพูดเขาเขาดู เครียดอ่ะพี่โอเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องห้าปีที่แล้วที่เขาก็โดนโจมตีมาโดยตลอดอะไรอย่าง
อ๋อครับก็ก็ก็คงมีอะไรแหละครับแบบว่าในใจน้องคงอาจแบบแต่น้องเขาเป็นคนบอกอยู่แล้วเขาไม่ต้องห่วง
เออเออเรื่องกับเรื่องเต้นไปวันๆไม่มีงานทำหรอพี่โออยากจะอะไรไหมครับ
อืมจริงๆคนไม่รู้ว่าที่เขาเต้นก็งานเขาแบบว่าบางทีเขาอาจจะทำงานอยู่ใช่ครับเพราะว่าน้องเขาเขางานเขางานเขาคือการเต้นใช่บางคนก็นึกว่าเออเขาอาจจะเล่นอยู่แต่บางทีอาจจะเป็นงานเขาก็ได้ครับ
เขาเป็นเขาเต้นมาก่อนอ่าฮะ เขาคือ content creator
ใช่
เหมือนแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเป็นแฟนมาริโอแบบถึงตัวจันจิอะไรเงี้ยก็แบบทำอะไรก็ผิดพี่โอมองยังไงบ้างลงของจันจิ
ก็แล้วแต่มุมมองคนแหละครับแต่โอ้เองก็รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็รู้แหละครับว่าเขาทำอะไรเขาก็ทำงานดูแลแบบว่าหาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
พี่โอไม่ได้ติดอะไรกับการเต้นของเขาเลย
ก็ไม่ติดนะเพราะว่าเรารู้ก็เออเราก็โดนชวนอยู่แต่คือเขาเขาเขาชอบไงผมว่ามันก็ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบเพราะเขาทำมีความสุขเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็โอเค
พอเราก็เต้นเหมือนกัน
เขาพูดถึงขั้นว่าเขาเคยโดนขู่ด้วย มาตรงมาตรง
ฮะขอโทษจ้ะ
เออ
เอาเป็นเอาเปรียบ เขาบอกว่าเขาเคยโดนคุณพันขู่ด้วยโอ้
โอ้ครับก็ก็มีนะครับอันนี้เคยเล่าเขาเคยเล่าให้ฟัง
อืมมัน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 เป็นของขนาดไหนพี่โอกับกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพบเจออะไร
คือผมว่าบางทีเดี๋ยวนี้เรื่องของคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆก็แรง ก็แรงก็บางทีผมว่าก็อาจจะต้องแบบเออ แบบว่าไม่ต้องแรงกันมากหรือว่า พูดตรงๆได้แต่ว่าอย่าไปแรงบางทีแรงแต่มันมันมันไปกระทบใจของบางทีเราอาจจะ คอมเมนต์มันไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องดูความแบบ กาลเทศะหรือความเหมาะสมหรือว่าบางทีเราบอกแรงๆอาจจะไม่ได้น่ารัก
เออ
บอกเบาๆเขาอาจจะฟังกว่าก็ได้
อย่างมาตรการมีมีมาตรการยังไงบ้างในการแบบห้ามคอมเมนต์แบบต้องฟ้องเลยไหมหรืออะไรเงี้ย
เราห้ามไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเอ่อคอมเมนต์มันเป็นมันเป็น มันเป็นเป็นสิทธิของเขาอะไรเงี้ยเราก็ห้ามไม่ได้ครับแต่ว่าผมแค่ถ้าให้ส่วนตัวของโอว่าคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้คนได้เปลี่ยนแปลงแต่บางทีถ้ามันแรงเกิน ไอ้มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
พี่โอมองเห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะอ่านคอมเมนต์หรืออะไรนี้บ้าง
ผมก็อ่านบ้างนะครับอ่านบ้างใช่แต่ถ้ามันแบบแรงๆหรือว่ามันไม่ มันไม่ได้ทำให้เราแบบว่า เจริญหูเจริญตาหรือว่าทำให้เราไปในทางที่ดีขึ้นผมก็ไม่อ่านแต่ถ้ามันไม่ดีแต่เราอ่านแล้วทำให้เราดีผมก็อ่าน
เขามักจะบอกว่าคอมเมนต์ดีเรามักจะมองข้ามแต่คอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะเก็บมาใส่ใจมันเป็นแบบนั้นไหมครับพี่โอ
ก็ บางทีอันอันที่ที่ไม่ดีเออมันก็จริงบางทีมันมันอึกจุก
ก็แสดงว่าตัวพี่จันจิก็อ่าน feedback
ผมว่าเขาอ่านเขาอ่านอยู่แล้ว
จริงๆเคยคุยกันไหมว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้เลย
ไม่ได้บางคนเขาก็สน
เออ
บางคนเขาสนเนาะเราจะไปบอกบางคนให้ไม่สนเลยไม่ได้
เออ
บางคนเขาสนอ่ะเราเราจะบอกว่าอย่าไปสนเลยอันนี้คือตัวเราเราเราอ่ะไม่สนแต่เขาอาจจะสนไงพี่
มันกระทบกับงานคนด้วยไหมครับเพราะบางทีคนอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คอมเมนต์ไปเลยก็ได้
ยังไงเนี่ยพี่
แต่ว่าช่วยแบบคนบางคนเองอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่จิทำแล้วก็ไปเชื่อในคอมเมนต์คนนั้นไปแล้วเหมือนกันว่าจิเป็นแบบนี้หรอแบบนี้หรอก็คอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่อยากให้ตัดสินกันเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เออก็ต้องดูด้วยตัวเองอ่ะอย่าไปเชื่อตามคอมเมนต์แล้ว
เป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงมันก็เป็นห่วงนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ
เราจะมีคอนเทนต์คู่กันไหมคะเต้นต่าง
นี่คงมีแหละครับ
หรือว่าถ่ายไปแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะที่ตอบพี่โอคือจำรหัสไม่ได้หรอ
ฮะ
ตอบพี่โออ่ะ
ใช่ลืม
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอตัวนี้คือไม่มี TikTok เลยเหรอ
มีมีมี
เอามี
กำลังกู้กลับมาอยู่
อ่ะอันเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำไมทำไมถึงที่ท่าไหนทำไมอยู่ๆแล้วก็หายไปเลยพี่โอ
มันเว้นนานมั้งครับ
อ่า
แล้วตอนนี้เราได้เล่น TikTok หรือว่าเข้าไม่ได้เลย
ได้เล่นเล่นเข้าได้
กลับกลับมาจะเป็นแบบว่าเป็นไหนครับเป็นเวอร์ชันไหนดี
อุ้ยยังไม่รู้
อ่า
ต้องรอดูก่อน
เต้นเหมือนกันไหมครับ
เดี๋ยวรอดู
เออ
จ้ะ
เห็นนะอ่าพี่โอ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
ซีเรียสทั้งหมดครับ
ซีเรียสมาก
ทั้งหมดเลย
จ้า
เรียกว่าของเราเรากระทง
ได้เลย
เรากระทง
<laughs>
พี่ว่าถ่ายหลังนิดนึงนะ
ทางอร่อยจ้ะ สองนิ้วเหรอพี่
พี่ว่าขยับขวานิดนึง